ผมแว้นขึ้นมาที่นี่ครับ ห้วยน้ำดัง เขตรอยต่อแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ ที่นี่มีลานกางเต๊นท์อยู่หลายลาน แต่ละลานก็มีหลายชั้นครับ วันนี้ผมเลือกตรงนี้ครับ ลานลมหนาว มาถึงผมก็ไม่รอช้าครับ ลงไปจองที่กางเต๊นท์ทันที ผมเลือกกางเต๊นท์ใกล้ๆกับต้นพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย ไม่นานก็มีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยครับ ด้านล่างก็มีอีกหนึ่งหมู่บ้าน ส่วนเรื่องอาหารการกินมีพร้อมครับ ที่นี่มีร้านค้าสวัสดิการ ข้าว อาหาร น้ำดื่ม เปิดตั้งแต่เช้าถึงค่ำ สักพักนักท่องเที่ยวก็มากันเต็มแล้วครับ ตอนเย็นอากาศจะหนาวนะครับ และท้องฟ้าก็เป็นสีแดงหลังพระอาทิตย์ตกดิน ผมตื่นเช้าเพื่อไปดูทะเลหมอก ที่นี่มีดอกไม้หลายสายพันธุ์ และเป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวที่ต้องการดูพระอาทิตย์ขึ้น และถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับแล้วครับ บนรถตู้ นอกจากพี่คนขับรถแล้วก็มีแค่ผมคนเดียวที่เป็นคนไทย ผมก็ย้อนกลับทางเดิมนะครับ มายังไงผมก็กลับอย่างนั้น แล้วก็นั่งกินข้าวบนรถไฟเหมือนเดิม แล้วก็จบทริปนี้ด้วยการนั่งรถไฟใต้ดิน